สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวข่าวฟุตบอลกันต่อดีกว่านะฮะ ก็เริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมันเดย์ไนท์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะเกมแรกของฤดูกาลได้แล้วนะ หลังจากที่เปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สี่ศูนย์ ฮะ ยิงแต่ละลูกนี่ต้องบอกว่าอย่างสวยครับ เจมส์ มาดิสันเหมาไปสอง ฮาวิบาน แล้วก็แพสันดาก้าบวกกันไปคนละหนึ่งเม็ดนะฮะ ก็ยิงจนเจ้าดีนเฮนเดอร์สันของแมนยูเรานี่ โอ้โห คือแบบกุมขมับอะขาตายมั่งพุ่งไม่ถึงมั่ง คือแบบเห็นแล้วแบบต้องยอมฮะสำหรับเลสเตอร์ เพราะว่ามุ่งมั่นที่จะเอาชัยชนะจริงๆฮะก็เลยทำให้เลสเตอร์หนีบ๊วยขึ้นมาได้ครับ ก็ขึ้นมาเป็นรองบ๊วยครับ มีสี่คะแนนเท่ากับทางฟอเรสต์นั่นแหละ แต่ว่าประตูได้เสียทางเลสเตอร์ดีกว่านะครับผมก็ถือว่าลดความกดดันได้ประมาณหนึ่งนะสำหรับแบรนดอนโรเจอร์ ในขณะที่ทางฝั่งฟอเรสต์ผมว่าน่าจะกดดันพอสมควรนะ เพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยเลื่อนชั้นขึ้นมาหลังจากที่ไม่ได้กลับมาในพรีเมียร์หลายปี แต่ว่าลงทุนซื้อนักเตะมาเยอะมากครับ โอ้โห เป็น ยี่สิบ คนฮะ แล้วก็ถ้าต้องบอกว่าถ้ายังจมอยู่ในโซนท้ายตารางเนี่ย มีโอกาสสูงที่ผู้จัดการทีมจะโดนปลดได้เหมือนกันครับผมก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ของสองทีมที่ยังจมอยู่ในโซนท้ายตารางนะฮะ ในขณะที่ข่าวข่าวของ Nohn United ตอนนี้แมนยูเราเดี๋ยวจะมีคิวลงเตะในคืนวันพฤหัสนี้ เจอกับโอโมเนนิโคเซียในศึกยูโรปาลีกเกมนะรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สามนะก็แมนยูยังไม่ได้บินไปที่ไซปรัสฮะก็ยังซ้อมอยู่ที่แคลิงตันนะครับผมก็เดี๋ยวในวันพุธนี้ทางอิริกเทนฮากก็จะมาพูด press conference อัปเดตข่าวข่าวของสภาพทีมให้ได้ฟังกันนะครับว่าแมนยูพร้อมแค่ไหนกับเกมนี้นะครับผมก็อาจจะได้เห็นพี่โดลงสนามก็ได้ครับหลังจากที่พอในช่วงสุดสัปดาห์เกมดาร์บี้แมตช์ที่เจอกับซิตี้พี่โดไม่ได้ลงกล้องจับหน้าไปนี่แบบหน้าบูดหน้าบึ้งเลยทีเดียวฮะก็อาจจะต้องให้พี่โดลงในศึกยูโรปาลีกบ้างครับให้แกได้แบบว่าปลดปล่อยพลังงานถ้าได้ยิงประตูคงจะทำให้แกรู้สึกดีขึ้นมาอีกนิดนึงฮะก็หวังว่าจะยิงได้นะครับผมเพราะว่าเจอออมเนนิโคเซียเนี่ยคือสถานการณ์บังคับว่าก็ต้องสามแต้มเท่านั้น นะนะครับผมแล้วก็ต้อง เหมือนเป็นการเรียกกำลังใจฮะในการกลับมาสู่ฟอร์มที่ที่ดีอีกครั้งหนึ่งของแมนยูไนเต็ดด้วยหลังจากที่หมดสภาพไปกับเกมที่แพ้แมนซิตี้นะฮะและเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในค่ำคืนวันนี้นะฮะก็จะเป็นรอบแบ่งกลุ่ม นัดที่สามแล้วนะฮะเป็นเกมในกลุ่ม A B C และก็ D นะครับผมก็กลุ่ม A มีอาแจ็คครับจะเปิดบ้านเจอกับทางนาโปลีนะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับแรนเจอร์ครับสองคู่เตะตอนตีสองนะฮะก็ สถานการณ์ของกลุ่มนี้เนี่ยนาโปลียังนำไปจ่าฝูงที่หกคะแนนนะก็ต้องบอกนาโปลีปีนี้ฮอตนะครับผมทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกเองแล้วก็ในเกาโชเซไลอิตาลีเองเขาก็เป็นจ่าฝูงด้วยนะฮะก็นาโปลีก็เลยนำไปจ่าฝูงในกลุ่ม A นะมีหกคะแนนเต็มอันดับสองแล้วก็สามเป็นลิเวอร์พูลกับอาแจ็คฮะมีทีมละสามคะแนนแล้วก็แรนเจอร์แพ้ด้วยครับอยู่อันดับสี่นะครับผมก็ลิเวอร์พูลเองเจอแรนเจอร์เนี่ยก็ต้องพยายามเก็บหกแต้มให้ได้ฮะในการเจอสองเกมนะครับผมเพราะถ้าไม่ได้ขึ้นมาอีกสองนัดที่เหลือเนี่ยต้องไปวัดกับอาแจ็ค แล้วก็นาโปลีเนี่ยบอกเลยว่าก็ยากเหมือนกันนะยิ่งช่วงนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหยังดูฝืดๆนะฮะยังไม่ค่อยลงตัวในเกมแดนหน้าแล้วก็แดนหลังนะแต่ก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดอะไรกับเกมที่เจอกับแรนเจอร์นะครับผมส่วนคู่นาโปลีกับอาแจ็กเนี่ยเดี๋ยวไปลุ้นกันฮะแต่ผมยังคิดว่านาโปลียังเหนือกว่าติดๆหนึ่งนะฮะ ในขณะที่กลุ่ม B ฮะมีเตะตอนตีสองทั้งคู่นะฮะคลับบรูซจะเจอกับแอตมาดริดแล้วก็ เอฟ ซี ปอร์โตพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะกลุ่มนี้เนี่ย ตารางคะแนนคลับบรูซไม่น่าเชื่อนะเก็บไปหกคะแนนเต็มเลยนะฮะก็นำไปจากฝูงอันดับสองกับสามเป็นไบเออร์กับแอตมาดริดครับมีทีมละสามคะแนนแล้วก็อันดับสี่เป็น เอฟ ซี ปอร์โตมีศูนย์คะแนนนะฮะก็กลุ่มนี้เนี่ยเอาจริงก็คือ ทางไบเออร์เนี่ยในลีกเนี่ยเล่นไม่ดีนะแต่ว่าอย่างนัดที่แล้วก็เก็บสามแต้มมาได้ก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับกลุ่ม B นี้นะฮะไบเออร์เจอกับทาง เอฟ ซี ปอร์โตแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับปูเจอกับแอตมาดริดฮะส่วนกลุ่ม C ฮะมีเตะไว้หนึ่งคู่ตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีบาเยิร์นจะเจอกับวิกตอเรียพลเซนก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็อีกคู่หนึ่งคู่บิ๊กแมตช์อินเตอร์เจอกับบาร์ซ่าครับถ้าเทียบฟอร์มบาร์ซ่าดีกว่าอินเตอร์นะตอนนี้ฮะซึ่งสถานการณ์กลุ่ม C เนี่ยบาเยิร์นยังนำไปจากฝูงหกคะแนนเต็มครับอันดับสองกับสามเป็นบาร์ซ่ากับอินเตอร์มีทีมละสามแล้วก็วิกตอเรียพลเซนหมูน้อยครับอยู่อันดับสี่ยังไม่มีคะแนนนะส่วนในกลุ่มหนึ่งกลุ่ม D วันนี้มาร์เซยจะเปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้า แล้วก็ตอนตีสองแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับสเปอร์นะก็สถานการณ์กลุ่มนี้สปอร์ติ้งเก็บหกคะแนนเต็มอันดับสองกับสามสเปอร์กับแฟรงก์เฟิร์ตก็มีทีมละสามคะแนนแล้วก็อันดับสี่เป็นมาร์เซยยังไม่มีคะแนนนะก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ผมว่าน่าจะสูสีนะครับคือวันนี้นะฮะก็ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงเดี๋ยวคืนนี้รู้กันนะครับผม